You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะครับนั่นก็คือการพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์นะครับวันนี้ผมได้มีการโฟนอินกับทางพี่พิสุทธิ์นะครับสำหรับกลุ่ม ICT นะครับพี่พิสุทธิ์มีสองประเด็นเชิญเลยครับพี่
ครับเอ่อก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนโยบายนะครับเอ่อซึ่งเพิ่งเปิดปีใหม่มาก็เจอข่าวไม่ดีเท่าไหร่นะครับทั้งสองข่าวเลยนะสำหรับกลุ่มสื่อสารของผมปีที่แล้วก็ย่ำแย่แล้ว ปีนี้เปิดมาไม่สวยอีกนะครับ ก็คงจะได้รับแรงกดดันพอสมควรนะครับเอ่อข่าวที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่ TOT กับ CAT เนี่ยประกาศรวมกัน อันนี้ข่าวนี้จริงๆตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเรามีการพูดคุยกันไปภายในของเราในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอามาเรียนให้ท่านผู้ชมฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่สองสดๆจริงๆเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเรื่องของมาตรการช่วยเหลือนะครับ ประชาชนนะครับ ที่ทางรัฐมนตรีทางกระทรวงดีอีนะครับร่วมกับกสทช.ก็ได้รับความร่วมมือจากเอกชน นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะครับสรุปก่อนนะครับ ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเรามองว่าทำให้มีมุมมองของเรากับอุตสาหกรรมเนี่ยระยะสั้นนะครับ เป็นบวกน้อยลง นะครับ ตัว top pick ของเราเนี่ยยังเป็นตัวเดิมนะครับ ก็คือ Advance แล้วก็ตัว Justice นะครับ เริ่มขอเริ่มด้วยเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ เรื่องของตัวการลุกควบรวมกัน TOT กับ CAT เนี่ยจริงๆ ถ้าใครอยู่ในวงการก็จะได้ยินมา มาหลายหลายปีนะครับน่าจะร่วมๆสิบปีที่สองหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนี้จะรวมกันนะครับ ล่าสุดก็ได้รวมกันสำเร็จนะครับ แต่ขั้นตอนกระบวนการของการรวมกันเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะทำให้ หน่วยงานสองหน่วยงานนี้เนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่เนี่ยมารวมกันได้นะครับเรามองกันที่ผลกระทบเลยแล้วกันนะครับผลกระทบเนี่ยเรามองว่า ช่วงแรกจะเป็นผลกระทบในเชิงจิตวิทยานะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าหลังจากที่มีการควบรวมกันในเชิงของตัวการจดทะเบียนบริษัทแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการแต่งตั้ง ซี อี โอ อย่างเป็นทางการนะครับ
อืม
แล้วหลังจาก ซี อี โอ มีการแต่งตั้งแล้วเนี่ยก็ย่อมต้องมีการแถลงนโยบายนะครับ ซึ่งนโยบายก็ต้องออกมาแล้วฟังดูแล้วตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจมือถือ ห้าจี สี่จี นะครับ เรื่องของเน็ตบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของดาวเทียมนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมาเขย่าโครงสร้างตลาด นะซึ่งวันนี้เนี่ยเวลา นักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์เวลามองเข้าไปในตลาดเนี่ยแทบจะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะมองว่ารัฐวิสาหกิจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทั้ง TOT กับ CAT เนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยกว่านะครับเอกชนทำให้สูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดมาโดยตลอดนะครับจากนี้ไปเนี่ย
อืม
แน่นอน เลวร้ายสุดก็คือจะสูญเสียการตลาดต่อนะครับแต่ถ้าเขาสามารถปรับตัวได้เอาทรัพยากรสองส่วนมารวมกันและสามารถทำได้ดีขึ้นตัว ซี อี โอ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าก็ทำให้ความกังวลตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากความกังวลในเชิงจิตวิทยากลายเป็นมาเป็นความกังวลในเชิงปัจจัยพื้นฐานได้นะครับยังไงเรื่องนี้เราต้องติดตามดูแต่อย่างที่บอกระยะสั้นไม่ดีกับจิตวิทยาแน่นอนนะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของ นโยบายภาครัฐนะครับที่ช่วงนี้ก็มีการล็อกดาวน์ไปบางส่วนนะครับก็รัฐบาลก็คงอยากจะ ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยปีที่แล้วถ้าจำได้ก็มีนะครับตัวมาตรการดังกล่าวนะครับปีนี้ก็มีต่อเนื่องนะครับแต่รอบนี้อาจจะต่างกับรอบที่แล้วนะครับ พอสมควรเหมือนกันนะครับ ขอลงรายละเอียดนิดเดียวนะครับรอบนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้ก็คือทางผู้ประกอบการมือถือทั้งสามค่ายเนี่ย สี่ค่ายนะครับรวม เอ็น ที ด้วยเนี่ยก็มีการนำเสนอแพ็กเกจ นะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าเราไปซื้อในตลาดเนี่ยเราต้องจ่ายประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเพื่อจะได้เน็ตไม่อั้นนะครับความเร็วอยู่ที่
ครับ
สิบ เมกะบิต per sec
อืม
ก็พอพอได้นะครับและเป็นเป็นโปรที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยม จากเดิมที่ต้องจ่าย สองร้อยถึงสามร้อย บาทเนี่ยรัฐบาลเสนอให้ เจ็ดสิบเก้า บาท นะครับลดลงมาแบบประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของเอ่อตัว
ครับ อืม
ความพยายามที่จะกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับแล้วก็มีการใช้งานกันนะครับก็อันนี้เนี่ยผู้ประกอบการก็โอเคละที่จะยอมที่จะไม่คิดไม่คิดค่า Data นะจากการใช้แอปนะครับอันนี้เวลาดูเราดูยังไงเราดูเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยตัว Pro Data ที่ออกมาเนี่ยก็คือให้ไปเลยสิบกิกะไบต์
ครับ
นะครับ ฟรีนะครับแค่ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาถ้า Verify แล้วเป็นเป็นคนไทยปุ๊บปั๊บนี่นั่นก็ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบสอง สองแพ็คสองแคมเปญที่ออกมาเนี่ยจะเห็นว่าของใหม่เนี่ยถือว่าน่าจูงใจน้อยกว่าของเก่า
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งเอ่อเราต้องเปลี่ยนโปร
ครับ
นะครับมันไม่ได้เป็นการ on top สองเราต้องจ่ายตังค์
ครับ
ของเก่าไม่ต้องจ่ายตังค์ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องเปลี่ยนโปรและจ่ายตังค์เนี่ยบางบางท่านก็จะรู้สึกลำบากใจรู้สึกทำได้ยากนะครับอันนี้ก็จะทำให้
อืม
เสียงตอบรับเนี่ยน่าจะน้อยกว่ารอบที่แล้วดังนั้นตอนที่เราเอามาคำนวณเนี่ยเราก็มาคำนวณว่าเรา ลอง run sensitivity ดูนะครับว่าถ้าเสียงตอบรับประมาณหนึ่งในสี่กับหนึ่งในห้า หนึ่งในสองเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลกระทบต่อรายได้สองเดือนนะครับเทียบกับทั้งปีนะครับเอ่อก็จะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะของของผู้ผู้ประกอบการทั้งสามเจ้านะครับ
อืม ครับ
ผลกระทบต่อกำไรปกติจะอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอันนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างน้อยนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างมากก็คืออยู่ใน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 เลนจ์นี้นะครับเอ่อดังนั้นเนี่ย ผลบวกไม่มีเพราะว่ารอบนี้เนี่ยกสทช.ไม่มี kickback รอบที่แล้วมี
ครับ
kickback หนึ่งร้อยบาทต่อเลขหมายนะครับถ้าใคร subscribe ก็ได้รอบนี้ไม่มี kickback ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเสียเลยนะครับก็ถือว่าเป็น ภาษีสังคมอันหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องจ่ายนะครับดังนั้นโดยสรุปสองมาตรการสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกของปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวร้ายอ่อนๆนะครับของภาคอุตสาหกรรมโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเรามองว่าระยะสั้นนะกลุ่มนี้หลังจากปีที่แล้วซึ่งก็ค่อนข้าง underperform ตลาดนะครับในช่วงของการฟื้นตัวช่วงครึ่งแรกของการ ได้รับผลกระทบโควิดเนี่ยค่อนข้างโอเคแต่พอฟื้นตัวเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่ากลุ่มอื่นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังเป็นประเด็นที่น่ากังวลต่อนะครับอาจจะทำได้แค่เป็นเพียงแต่ catch up play ก็คือถ้ากลุ่มอื่นขึ้นไปแรงๆเนี่ยก็อาจจะมีการไล่เก็บตามไปบ้างแต่ถ้ามีการพักฐานของตลาดเนี่ยกลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับก็ คำแนะนำเรายังคิดว่ายังอยู่ในหุ้นตัวใหญ่และยังปลอดภัยกว่านะครับถึงแม้ว่าผลกระทบก็ได้รับด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าเนื่องจากฐานกำไรแล้วก็ฐานกระแสเงินสดและมีเงินปันผลเนี่ยเราเราคิดว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยน่าจะยังพอได้นะครับเราก็ยังหุ้นเด่นของเรายังเป็น
อืม
Advance ครับผม
ครับผมพี่สุดครับอย่างนี้รบกวนนิดนึงครับอ่าโอเคอย่างนี้นักลงทุนพอเห็นภาพละนะครับก็คือลักษณะก็คือเป็นการที่เรียกได้ว่าอ่าซื้อเมื่ออ่อนตัวแล้วก็ในระยะสั้นๆเนี่ยกลุ่ม ไอ ที อาจจะไม่มีปัจจัยบวกแล้วก็มีปัจจัยลบเข้ามากดดันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็น
อืม
priority แรกในการเลือกลงทุนในช่วงของไตรมาสหนึ่งแล้วกันแต่ว่าพี่พิสุทธิ์ครับมีถามเข้ามาครับพี่พิสุทธิ์เรื่องของตัวไทยคมครับพี่ผมจำได้ตัวนี้พี่พิสุทธิ์เคยมีการอัปเกรดขึ้นมาตอน
ใช่ครับ อืม
สามถึงสี่ บาทนะครับตอนนี้ก็ปรับตัวแล้วก็เลย target price เราขึ้นไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเอ่อ คำถามแรกก่อนตอนนี้ไทยคมเนี่ยมันเก็งอะไรเก็งกำไรอะไรกันอยู่ครับพี่แล้วประเด็นที่สองเนี่ยคนที่จะมาซื้อตรงสิบบาทเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็อัพไซด์มากกว่านี้เนี่ยมันคืออะไรครับ
โอเคเอ่อ อันนี้ก็ ฟังฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับก็มีการคาดการณ์ว่า ไทยคมหลังจากสัมปทานหมดแล้วเข้าสู่ใบอนุญาตเนี่ยก็จะกลับมามีอนาคตอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยมันก็มีความมีความเชื่อว่าบริษัทหุ้นไทยคมเนี่ยมันเทรดต่ำกว่าตัวราคาทางบัญชีหรือ
อืม
book value อยู่พอสมควรแล้ว book value มันอยู่ประมาณสักสิบบาทหกสิบ
ครับ
นะครับมันที่ผ่านมามันเทรดต่ำกว่า book นะครับมันควรจะเทรดไม่ต่ำกว่า book value นะครับก็มีการไล่ราคาหุ้นมาเพื่อให้มาอยู่กับ book value นะครับสุดท้ายเนี่ยมีมีความเชื่อกันว่าไอ้ตัวดาวเทียมวงโคจรต่ำที่กำลังจะเข้ามาในในบ้านเราเนี่ยไทยคมจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์นะครับ
อืม
อันนั้นคือสามเรื่องนะครับที่ที่เท่าที่ผมคุยกับนักลงทุนหลายๆท่านนะครับทั้งสถาบันและก็ทั้งรายย่อยเนี่ยมีประเด็นคำถามเรื่องพวกนี้เข้ามานะครับ
อืม
ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าทั้งสามเรื่องก็มีความเป็นไปได้ มีมีเอ่อเขาเรียกว่าไง มี มีความมีมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะแต่เรายังไม่คิดแต่เราคิดว่าความเสี่ยงยังมีมากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคาหุ้นวิ่งเกินปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับ
ทางกสิกรไทยเนี่ยเรายังยังแนะนำให้ขายนะครับหุ้นไทยคม
อืม
นะครับราคาเป้าหมายเราอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบ
ครับ
ถามว่าทำไมโอ้ยอยู่ต่ำจังราคาหุ้นมันตั้งสิบบาทแล้วนะครับผิดทางหรือเปล่านะครับ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนี้ เราสี่บาทเจ็ดสิบเนี่ยอยู่บนสมมติฐานที่ว่า ยังมีความไม่แน่นอนว่าไทยคมเนี่ย หลังจากที่เกิด เอ็น ที แล้วเนี่ย สัญญาที่ทำกับ แคท เนี่ย มันจะต่อเนื่องไหมนะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าใครคิดว่าไทยคมเป็นบริษัทเดียวที่อยู่ในตลาดที่ทำธุรกิจดาวเทียมเนี่ยผมว่าต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับมันมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งซึ่งจริงๆเราก็มีการได้ได้มีการคุยกับทางเจ้าของทางผู้บริหารเขาที่ชื่อ Mu Space
อา
นะ Mu Space เนี่ยจะมาเป็นผู้ท้าชิง ในการทำธุรกิจดาวเทียมกับไทยคม อย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าจากตลาดที่มีผู้เล่นรายเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนโครงสร้างจากรายเดียวเป็นสองรายหรือถ้า
ครับ
แคท หรือ เอ็นที
อืม
เนี่ยมีความทะเยอทะยาน มากพอเนี่ยก็จะเป็นสามราย นะครับดังนั้นโครงสร้างตลาดเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ อันที่สองนะครับอันที่สามเนี่ยไทยคมกำลังเข้าสู่ ช่วงของที่เราเรียกว่า วัฏจักร การลงทุน นะครับการได้ต่อสัญญาหรือการประมูลใบอนุญาตเนี่ยไม่ได้ฟรีนะครับนะอย่างไทยคมเนี่ยผมคำนวณเร็วๆถ้าที่ผมไปทำ Public Hearing กับทางกสทช.มาเนี่ย จับรับทราบมาว่าต้องใช้เงินอย่างน้อยเนี่ยหลายเป็นหลักพันล้าน นะครับในการที่จะไปประมูลวงโคจรกลับมาที่ใช้งานต่อนะครับแล้วก็หลังจากประมูลวงโคจรมาแล้วเนี่ยต้องสร้างดาวเทียมดวงใหม่ขึ้นไปอีกดาวเทียมหนึ่งดวงเนี่ย
อืม
ขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีร้อยมีสองร้อยล้านเหรียญน่ะสองร้อยล้านเหรียญคูณสามสิบบาทก็ต้องมีห้าหกพันล้าน
ครับ
นะนั่นคือนั่นคือเงินที่ต้องไหลออก นะเพื่อที่จะรักษารายได้ให้ได้เท่าเดิมนะ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยดังนี้สิ่งที่ผม ไม่ค่อยเห็นด้วยจากการที่ดู book value ของไทยคม แล้วคิดว่าราคาหุ้นควรจะเทรดเท่ากับ book value หรือมากกว่า book value เนี่ยเพราะว่า book value ของไทยคมมันประกอบด้วยอะไรบ้าง book value มันประกอบของไทยคมประกอบด้วยสัมปทาน
อืม
สัมปทานเนี่ยกำลังจะหมดกันยาปีนี้ปีนี้นะครับไม่ใช่ปีหน้านะครับปีนี้งั้นเหลืออีกประมาณสักแปดเดือนกว่าๆงั้นเนี่ยก้อนนี้จะหายไปเหลือศูนย์ทันที แต่ book value ก้อนที่สองก็คือไทยคมเจ็ด กับไทยคมแปดที่อยู่นอกสัมปทานซึ่งอันนี้มีประเด็นข้อพิพาทกับภาครัฐ ยังไม่รู้ว่าจบจะเป็นยังไงอ่ะเราก็ถือว่าให้ประโยชน์ยกประโยชน์ให้กับจำเลยก็คือให้คิดว่าไทยคมชนะละกัน
อืม
อันนี้ก็โอเคยังอยู่นะมีเงินสดอยู่เยอะนะครับแต่ก็มีหนี้อยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับดังนั้นเนี่ยเท่าที่เราคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าดูเอาเอาแบบราคา safe safe ของไทยคมเนี่ยเอา book value ที่ผ่านการ adjust นู่นนี่นั่นทิ้งเนี่ยจะอยู่ประมาณสักห้าบาทห้าสิบเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องระวังเหมือนกันในการที่ดูราคาดูมูลค่าทางบัญชีนะเพราะมูลค่าบัญชีเนี่ยมันสะท้อนข้อมูลในอดีต
ใช่ครับ
นะมันไม่ได้สะท้อนข้อมูลในอนาคตนะครับถามว่าเราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับถ้าไทยคมโอ้โหจะต้องกลับมาซื้อเลยเรายอมแพ้แล้วเราตกรถ
อืม อา ครับ
เราเราพลาดไปนะครับก็คือถ้า ไทยคมกับแคท ประกาศว่า จะให้แคทประกาศว่าจะให้ไทยคมทำไทยคมหก
โอ้โฮ
โดยที่โดยที่ส่วนแบ่งที่ไทยคมต้องจ่ายเนี่ย ต้องต่ำกว่าที่สุดที่ไทยคมจ่ายอยู่ทุกวันนี้วันนี้ไทยคมจ่ายรัฐอยู่เนี่ย ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
ครับ
ถ้าแคทประกาศว่าให้ไทยคมทำและจ่ายแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เราผิด
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยถ้าไทยคมประมูลคลื่นได้ประมูลวงโคจรได้สร้างดาวเทียมใหม่แล้วสามารถสร้างรายได้มากกว่าในปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็น question mark ตัวใหญ่ๆนะเพราะวันนี้เนี่ยต้องลองคิดดูว่าลูกค้าที่ใช้ดาวเทียมเนี่ยคือใครบ้างดาวเทียมมันเป็น บี ทู บี นะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่บี ทู ซี เหมือนมือถือเหมือนเน็ตบ้าน
อืม อืม
นะ บี ทู บี ก็คือพวก ผู้ประกอบการทีวีดาวเทียม
ครับ
นะซึ่งวันนี้ก็มีแต่ถดถอยถดถอยยิ่งเม็ดเงินโฆษณาห่างหายด้วยการกำกับดูแลของกสทช.ที่เข้มข้นทำให้ขายของผ่าน
ยากขึ้น
ดาวเทียมเนี่ยทีวีดาวเทียมนะทำยากขึ้นเรื่อยๆการเมืองก็ควบคุมไปอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่เนี่ยตัวธุรกิจนี้มันโอกาสที่จะโตแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อย ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตที่จะเข้ามานะครับของ
อืม
SpaceX ของ Elon Musk หรือจะของ Jeff Bezos ก็ตามเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าอีกหลายปีนะครับแล้วไม่ใช่ไทยคมคนเดียวที่อยากทำ นะครับ Mu Space ก็อยากทำ
อืม
นะครับแล้ว Mu Space ก็มีการทำ partnership กับ TOT ก่อนที่จะมาเป็น เอ็น ที เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาดูว่า
อื ม
ระหว่าง Mu Space กับไทยคมเนี่ย เอ็น ที จะเลือกใครเป็น partner ในการทำดาวเทียมวงโคจรต่ำถ้ามิวถ้าถ้า เอ็น ที เลือก Mu Space และไทยคมทำคนเดียวไหวไหม
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก่อนที่จะไปดูว่าโหรายได้จะเข้ามามหาศาลกำไรจะเติบโตขึ้นมหาศาลเนี่ยผมว่าอันนี้คือปัจจัยหรือความท้าทายที่รอไทยคมอยู่ข้างหน้าอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับดังนั้นสำหรับสำหรับเราเองเนี่ยเรายังแนะนำว่า ถ้าใครมีกำไรจังหวะนี้นะครับน่าจะ take lock in profit ได้นะครับถ้าใครเคยติดหุ้นที่ราคาแพงจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการสวิตช์ออกนะครับเพื่อจะไปเล่นหุ้นที่มี growth ที่เห็นชัดเจนระยะสั้นนะครับตัวอื่นที่คุณบอมแนะนำครับผม
อืม ครับโอเคโหชัดเจนเชิงลึกมากนะครับพี่สุดวันนี้ขอบคุณพี่สุดมากครับ
ครับ